ฮันแน่ Youtube
อ่านี่มาจ่ายยี่สิบบาท อ่าถือไม้ อันนี้ไป
หันหัวป่า
อ่า เอาตัวไหนดีนะให้เลยไหมเนี่ยตัวนี้เลยฮะจิ้มเลย จิ้มใส่ไม้ อ่าให้ตัวนี้ก่อนเลยเฮ้ยเขาหาวแล้วเต่าหิวพอดีเอาให้เลยฮะ แต่ เฮ้ย เฮ้ยแจ๋วว่ากินปั๊บจะหมดเลยอ่ะ เอาตัวไหนดีเอาใส่ก่อนจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตัวไหนมันหิวอุ้ยจิ้มแรงไป เอาเบาๆพอนั่นแหละโอเคพอแล้ว เรา โอ้โหเลงเลงนานเกินไปปะเนี่ย เอาเดินไปสิเดินไป ไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ตรงนี้พ่อกลัวเดินไป เงียบเงียบ จิ้มจิ้ม เอาใส่ปากเขาด้วยดิโอ้โหเขาเข้าปากแล้วนะเขากินเข้าปากแล้ว อุ้ย
อ่าแล้วตัวนี้มั่ง
ข้าบอกตัวนี้บอกข้าก็หิวเหมือนกันยังไม่กล้าไม่กล้ากินเลย ตอนนี้หิวอีกแล้วเหรอไหนลองดูดิ ลองกินไหม อุ้ย เข้าปากเต็มเต็มแจ๋ว เฮ้ยเขาจะกินขาเพื่อนเขาแล้วเฮ้ย เกือบเฮ้ยเฮ้ยเขาจะกินขาเพื่อนเขา เอาตัวเล็กฮันตัวเล็กมองฮันอยู่น่ะเห็นไหมตัวเล็กน่ะ มาเร็วๆมาแล้วคานมาแล้วคานมาแล้วเร็ว เอาตัวนี้แหละคานมาแล้วเร็วให้เขาสิ หมดแล้วหมดแล้ว เราเอานิ้วเราสามารถเอานิ้วแหย่ไปเขากินได้ไหม ไม่ได้มันขาดเลยนะใช่ไหมเราต้องเอาไม้จิ้มให้เขาเนี่ยเราต้องมีไม้จิ้มแบบนี้ถูกต้อง นี่เราต้องจิ้มไป ต้องให้เขากิน อืม ไปให้เขา ตัวนี้นี่มองหน้าหันแล้วนี่ อืม ตัวไหนดีนะ โอ้เขาอิ่ม เขาอิ่มดูดิ โอ้นี้อิ่มนี้หิว นี่ มันหิวอะสิพ่อมา
มันคือพ่อลูกแม่ แม่ของ พ่อลูกแม่
เต่าเอ้ยเต่า
เต่าเอ้ยเต่าเต่าเต่า
เต่ามีขา
หนึ่งพ่อแต่แต่เต่าเต่ามันวิ่งเร็วอ่ะเต่าอ่ะ
เต่ามีกี่ขาเต่าวิ่งช้าหรือวิ่งเร็วที่พ่อเคยสอนนะ
เต่าวิ่งช้า
เขาตายอ่ะ
เต่าวิ่งเร็ว
เออ ไป แล้วฮันลงไปเลย เฮ้ย
โอ้
ตัวนู้นตัวใหญ่มานะตัวนู้นอ่ะ
พ่อ พ่อพ่อพ่อโอ้โห พ่อดูเอาอันนั้นสิ เยอะมากๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาจะเป็น
ดูใต้เขาสิ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาเต็มเลยเฮ้ย สามตัวเลยเนาะ เฮ้ยเอาไม้ออกมา เฮ้ยหาอย่าไปทิ้งเขาเอาไม้เขา
สนุกมาก
สนุกเลยนะเพราะว่าเต่าอ่ะมันมีหลายตัวแล้วเต่าก็หิว น้องพันมาก็
ปลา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 ก็มีหลายตัวสนุกเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะ โอเคไหมเราไปให้อาหารปลากันดีกว่านะ เพราะว่ารู้ไหมเต่าอ่ะมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะมันอยู่ในน้ำก็ได้แล้วมันก็สามารถเดินขึ้นมาบนบกเพื่อมากินแตงกวาน้องฮันได้เหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นไหมมันอยู่ได้ในน้ำก็อยู่ได้นะข้างบนก็อยู่ได้นะ
น้องฮันน้องฮันรักมากมากเลย
รักเต่ามากๆเลยเหรอเต่าเจ๋งนะ
ใช่ฮันรักเต่ามากมากแต่รักค่ะ
เฮ้ยเรามีเหรียญไหมเนี่ยดูสิ เอาพ่อหาเหรียญก่อนไปไปไป มานี่ เอาใส่เหรียญเอานี้วางก่อน เอาใส่เหรียญให้ดูเออวางไว้ใส่ได้ เราให้หมดก่อนเราให้หมดก่อน นี่มันหยอดได้สองเหรียญได้เหรียญห้าได้เหรียญสิบเราเอาเหรียญสิบได้เยอะ นี่โอ้โหมา
มีที่ตักไหมลูก
นี่ดูสิบบาทนี่วางไป อ่าพอแล้วนี่มีสอง
ว้าวยักษ์ยักษ์ยักษ์
เขามีให้ขนมไทยเหมือนกันเยอะ คนดีได้ ก็ถือไม่ให้นะให้เอง โอ้ นกมัน ดูดิ นกมันมากินตรงนี้ ทำมาทางมืด ตื่นตื่น เฮ้ย อ่ามาล้างมือกัน เฮ้ย นี่มันกระต่ายนี่นะ ของปลอม พ่อรู้ของ
ไปล้างมือปะ
แต่ทำไมไม่กัด
เฮ้ยฮันนี่ไม่กลัวจระเข้เหรอ
ไม่กัด
ของปลอม แล้วก็เล่นเสร็จก็ต้องล้างมือล้างมือด้วยถูสบู่ด้วยนะ อ่ะ ฝากเพื่อนเพื่อน
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย ฮันแน่ Youtube เอ๊ะ
เบาๆครับ
ภาพภาพเกี่ยวเมื่อกี้ฮันเวอร์
เลอ
แต่ตอนตอนไปร้านหนักเมื่อกี้ฮันเวอร์
กินอะไรมาฮันถึงเลย
กินเป๊ปซี่เนี่ย
โอ้ย
ไม่ต้องเลย
กินเป๊ปซี่อะกินเยอะได้ไหม
ไม่ได้
ปวดท้องนะ ไป
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ฮันแน่ Youtube เอ๊ะ